ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ skyblock ไม่มีอะไรเลยนะในเซิร์ฟ skyblock เดี๋ยว รู้สึกมันจะโกงมาให้เราแต่ผมจะไม่มีทางโกง ตรงกลางน่าจะมีของเยอะครับผมจะลองไปดูครับ เออ เราจะข้ามไปเกาะนู้นกันด้วยนะฮะ skyblock ผมไม่ค่อยชอบแบบแบบเนี้ยมันไม่สนุก โอเคครับ โอเคครับแต่มีเซิร์ฟหนึ่งโคตรโกง เดี๋ยวผมขออนุญาตโอ๊ย เกือบครับ โอ้ใจหายหมดเลยครับ รู้สึกจะไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเขาต้องมาตกมาแล้วเราค่อยนะฮะอ้อขออนุญาตด้วยนะฮะ ปาดาผมลืมเปิดนะครับ แล้วเราไปเกาะนู้นน่าจะน่าจะพอนะห้าอันเนี่ย ไปก็รวยแล้วครับ โอเคครับไปกันเลยครับ มันง่ายเกินไปครับเดี๋ยวผม แต่ผมเจออันยากๆเดี๋ยวผมจะเอามา รีวิวแมปเลย มันง่ายไปตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะยาก เอ้ยผมเอ้ยไม่ใช่พูดยังไงผมผมคิดว่ามันจะง่ายผมก็เลยโหลดเอ้ยคิดว่ามันจะยากก็เลยโหลดมา โอ้สมอง เดี๋ยวอีกนิดนึงครับ โอเคครับ ความแม่นผมสูงอ้าวถึงแล้วครับ อย่ามันง่ายเกินครับท่านผู้ชม ฮะแป๊บเดียวผมก็ถึงว่ามันง่ายเกิน โอ้ได้ข่าวว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะ รู้สึกจะเป็นแค่ที่เก็บของด้วย โอ้ยากพอสมควรครับนึกว่ามีของแบบเยอะๆมันไม่มีเลยครับ โอเคครับโอเคครับเรา ถ้ามีเสียงพ่อแม่รบกวนหน่อยครับเพราะว่าพ่อแม่ของของ เตรียมพี่ครับพี่เขามาจากต่างจังหวัดทำงาน ทำงานเขาเปลี่ยนที่ทำงานครับก็เลยมาอยู่บ้านเราอ้อนี่คือใช้ดิเลย อ๋อมันไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม อ้าวมีกล่องเหลืออยู่ด้วย ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่กล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมีทางลงอยู่ โอ้ยเจ็บ เอาละครับ แล้วกลับเกาะกันก่อนดีกว่าเนาะ ผมมันไส้โอ้ยโอ้ยไต่น้ำไต่น้ำเกือบครับเกือบครับ โอ้โห เอาละครับ สรุปความหาไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยว อย่าสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในการเล่นเออตายครับ อ่าแต่เรามาเกิดแล้วนะฮะ เออ อ่าฮะแล้วเราจะกลับยังไงอ๋อ โอ้ย น่าเบื่อมากคงโอ้แต่ดีนะผมไม่ได้เอาอะไรติดตัวไว้ โตแล้วครับ เดี๋ยวเราปลูกกันเลยเนาะ เพื่อให้มันโตปุ๊บ นี่ครับแค่นี้ เราก็เราต้นไม้โตเนี่ยเราไว้นั่นกัน โอเคครับ เก็บกล่องไว้ อุ้ยนึกว่าตกเก็บยาไปก่อนฮะ นี่ครับ เออมันนึกมันจะไม่มีอะไรอ่ะ เงียบทำไมครับ เฮ้ยตกเกือบครับเกือบครับจีตอนนี้ผมถ้าเกิดเล่น skyblock ผมจะไม่ค่อยอะไรติดตัวมาเลย แล้วค่อยว่าพ้นกลับบ้านไปนะฮะ แล้วก็ อยู่ในช่วงที่น่าเบื่ออันสมควร แต่ผมไม่เข้าใจมันจะหาแร่ลงแร่จากไหน หรือว่ามันมีตามกล่องที่เรายังไม่ได้ไปก็ไม่รู้นะ โอ้จะมาให้มันเลยจะโต เดี๋ยวผมจะไปขุด ผมรู้แล้วครับ ผมทำอย่างนี้ ผมหวังว่ามันจะ ผมหวังว่าคงจะมีหินนะไม่งั้นผมจะไปหาหินจากเฮ้ย มีหนำซ้ำมีอันแค่นี้ครับ เฮ้ยแต่เราจะเอาไปขยายได้นะครับถ้าเกิดเราเป็นชั้นตื้น แล้วเหลือชั้นสูงไว้หนึ่งชั้น เนี่ย อย่างนี้ ข้างนี้ โอเคครับ เราก็น่าจะขยายได้แล้วนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับเราทำแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปขยายเพิ่มกันหน่อย เดี๋ยว ต้องค่อยๆฮะมีจิตสาธารณะไทย เออเดี๋ยวเราปล่อย แป๊บนึง ไม่น่าจะได้ ไม่ได้ตกทำไมถึงทำกับฉันได้ โอเคครับ ต่อเพิ่มไปก่อนแล้วค่อยขุดนะ โอเคครับ แล้วเราก็จะย้ายต้นไม้ไปบนนะฮะ ขยับมานิดไปตรงนี้โอเคครับเรียบร้อย เฮ้ย ได้แล้วครับ เวลามันผ่านไปเร็วมากครับหกนาทีแล้ว ก็บางคนอาจจะเบื่อนะพวกผมใช้สิบเก้านาทีเอง เก็บได้แค่นี้นะฮะ โอ้โยโยเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทางนี้บ้างดีกว่าฮะ โอเค สวยงามครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีต้นไม้ตรงนี้ โอเค โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ฮะ เดี๋ยว อ๋อ ขุดหมดครับ โอเคครับมีทางแค่สองทางแล้วกันเนาะ มันมุมนี้ครับ มันไม่โตสักทีนะผมงง ใครรู้ก็ช่วยบอกอ่ะเดี๋ยวผมจะลองต่อไป น่าจะทันน่าจะพอ เนาะ ไปลองไปดูเลยฮะ ไปขุดต้นไม้ฝั่งนู้นด้วย ตายแน่เลยฮะไม่มีอาหาร เดี๋ยวเราไปฆ่าหมูฝั่งนู้นกันก่อน เราห้ามให้หมูตก ว้าวถึงแล้วครับ อ่าเจอหมูแล้วเดี๋ยวขอดูในกล่องก่อนนะฮะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผักนี้ครับ ห้ามให้มันตกเด็ดขาดนะฮะ เราต้องหามุมตีดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันตกแล้วจะไม่มีอะไรกินเลย ครับมุมนี้ อยากเลี้ยงมันไม่อยู่หรอกนะฮะ เจอแล้วโอ๊ยอ๋อรู้ว่าตก ตายแล้วครับ กินเลยก่อนเลยครับ กินก่อนเลย ครับ เราตัดต้นไม้ด้วย ดูได้นะไม่ต้องไปกดกด รอบนึงแล้วเห็นเวลาแล้วครับเพราะว่า มาดูตรงจอผมได้ครับมันมีเก้านาทีสามสิบนะ ที่เป็นเลข M อะโอ้ทำไมมันให้แค่นี้อะ ครับ เดี๋ยวเราจะโอ้ฝั่งนู้นมีแกะนะฮะ โอ้แต่ละฝั่งก็ไม่เหมือนกันนะฮะ โอ้โอ โอโดโอโดโอ โอโอโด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 โอกลับ เรากลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะ ทำบ้านก่อนทำบ้านก่อน เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งทีหลังเนาะเดี๋ยวเราทำเป็นเกาะป้องกัน ให้บ้านเราปลอดภัยแป๊บนึง นี่ครับ โอ้โดโอ้ โอ้ไม้ไม่พอโดย เราไปปลูกตรงฝั่งนู้นครับ เดี๋ยว ฝนตกอีกงานเข้าแล้ว โอ้โห มาแล้วครับจงกรมกันหน่อย เมืองนู้นไปไม่ได้ด้วยขนาดมีไฟนั่นซอมบี้ยังเกิดเลยครับ ปุ่มกลางเลยสเกล หรือว่าจะลองส่งไปดูครับ ซอมบี้ครับ มันมาไม่ได้ครับ อืม จะไปแล้วนะ โอ้โหมาไม่ขาดสาย โอ้ไปยังไง โอ้ย ครับเป็นคลิปที่น่าเบื่อจริงๆนะครับแรกๆก็น่าเบื่ออย่างนี้นะครับเล่นไหมครับ เดี๋ยวนะ โอ้ creeper skeleton มาไม่ขาดสายนะครับ เฮ้ยแต่ต้นไม้ฝั่งนู้นอาจจะโตได้ เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปครับ รู้แล้วครับ ต้องรอให้เช้าแล้วผมจะไปเก็บกระดูกฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจำได้ว่า ใช่ครับ โอ้ ตีกันให้ลงได้ไงวะ แปลกนะทำไมมันไม่เกิด มันไม่เกิดตรงไฟสว่างสว่าง ตกกันมาเลย เออตกใจเลยว่าเจอกัน เงียบทำไมใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาน่าเบื่อครับ ก็ สำหรับถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ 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 กดไลค์ก่อน กดไลค์ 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 เดี๋ยวผมทำหน้าให้ดูก่อน โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โย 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 นะครับ ไปแล้วครับ